มื้อนี้ยายสิป่นปลาทูสด สิเฮ็ดป่นกินมื้อนี้ พุ่นน่ะผักอะ ตาเก็บผักมาให้ ทั้งผักหมทั้งดอกผักสลิด ทั้งดอกแคทั้งยอดผักกะเดา ทั้งยอดผักเกษตร เบิ่งเด้อยายสิเฮ็ดสู่กิน ตำป่นปลาทูสดนัวนัวสู่กิน มื้อนี้ ยายก็สิเตรียมลวกผักไว้ จั่งค่อยสิต้มปลาทูป่น อยากนำบ่ผู้ใดก็ได้ มื้อนี้ยายคิดอยากกินป่น ก็เลยซื้อปลาทูสดเข้ามาต้มป่น แล้วยายก็สิเตรียมเฮ็ดหม้อปลาแดกต้ม ยายนึ่งเอาเด้ผัก ยายบ่เอาใส่หม้อลวก ยายมักนึ่งเอา นึ่งเปื่อยๆ ตาจั่งสิกินนำได้ นี่ยายนึ่งผักสุกแล้ว ผักกะเดาก็ลวกแล้วแล้ว อันนี้ยายก็เอาหม้อปลาแดกไปข้าง ยายต้มหม้อปลาแดก สุกแล้วจั่งสิยายจะกินข้าวแล้วบัดนี้ หิวข้าวแล้ว ป่นแล้วแล้วปลาทู นี่แล้วแล้วป่นปลาทูสดยายเฮ็ดแล้วแล้วสิได้เตรียมไปเอาไปกินบัดนี้ ผักก็ลวกเสร็จแล้วเบิ่งยอดผักเกษตรยาย เป็นตาหวานบ่นี่เนาะลวกผักกะเดามาอร่อยอร่อยนำยายเด้อผู้ใดก็ได้ อาหาร อาหารเช้า หอม